แจกสูตรเด็ดนมผสมสำหรับร้านคาเฟ่ ทำง่ายรสชาติดี คงที่ทุกแก้ว สูตรนี้จะช่วยให้เครื่องดื่มของร้านคุณมีรสชาติกลมกล่อมและคงที่ทุกครั้งที่ทำ เริ่มจากการทำนมผสมสูตรนี้ใช้อัตราส่วน 1:1 ซึ่งหมายถึงนมข้นหวาน 200 ml และนมข้นจืด 200 ml คนผสมให้เข้ากันทั้งหมดจะได้ 400 ml ในปริมาณนี้สามารถนำไปชงได้ 9-10 แก้ว ขนาด 14 ออนซ์ ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าว่าชอบหวานหรือไม่ หากลูกค้าชอบลดความหวานก็สามารถทำได้ถึง 10 แก้ว เมื่อคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้ว เราจะเทใส่ขวดบีบ เพื่อสะดวกสำหรับการหยิบใช้งาน และอย่าลืมเก็บใส่ตู้เย็นหลังจากใช้งานทุกครั้ง เพื่อให้ใช้ได้นานและสะดวกมากขึ้น ลองเอานมผสมสูตรนี้ไปชงเอสเปรสโซ่เย็นกัน เริ่มจากสกัดช็อตกาแฟ 40 กรัม จากนั้นเทนมผสม 1.5 ออนซ์ ลงในแก้ว นมสด 2 ออนซ์ ตามด้วยช็อตกาแฟ 40 กรัม คนให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้เอสเปรสโซ่เย็นพร้อมเสิร์ฟ อร่อย รสชาติคงที่ทุกแก้ว กดติดตามและรับชมสาระดีๆได้ที่ Baramio Coffee Explore the Flavor.